พี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม New MiniBattle นะครับวันนี้เราก็จะมา ทักถามนะเพื่อนๆใครเข้ารอบแข่งขันกันบ้างนะครับซึ่งเมื่อคืนนี่ผมเนี่ยเรากดเข้ามาได้นะครับหน้าตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองกดลงดูนะฮะว่ามันลงได้หรือเปล่าเมื่อคืนผมไม่ได้ลงเลยนะครับมันไม่รู้ว่ามันจะผ่านเข้ารอบแข่งขันหรือเปล่าเห็นมันบอกว่า หนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งได้ห้าคะแนนอะไรงี้ป่ะครับแล้วก็ถ้าใครชนะในสองรอบก็จะได้เข้ารอบมาอีกนะครับผมเข้ามาชิงในวันนี้นะ ก็อีกประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นนะฮะคาอินวานนะครับผมคาราวานนี่ครับก็ ผมมีตั๋วสิบเจ็ดใบนะฮะห้าชั่วโมงนี่ผมว่าผมทันอยู่นะฮะก็สำหรับคนที่สงสัยนะฮะว่าตั๋วนะครับกับคะแนนที่เรามีตรงนี้นะครับว่ามันจะหายหรือเปล่าหายนะครับผม ก็คือว่าถ้าเราไม่ใช้เลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปแล้วจนกว่ามันจะมาใหม่อีกนะครับเราถึงจะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ใครที่มีแต้มก็รีบๆใช้นะครับผมรีบๆเอาให้ทันเวลาเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นคาอินวานก่อนแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากนี่ก็เป็นตัวเล็กของผมนะฮะเหมือนเดิม ตัวที่เขาให้มาเล่นก็ยังไม่ได้เข้านะครับซึ่งเขาก็จะมีการทำอะไรเยอะแยะแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับผม ด้านบนนะครับตรงเนี้ยอันเนี้ยนะครับผมถ้าเราเล่นคาราวานอ่ะครบร้อยครั้งนะครับเราจะได้อันไหนมานะมันจะมีอยู่นะครับผมให้เล่นครบร้อยครั้งนะ มันจะได้มาแต่ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะมันจะมีอยู่ในเนี้ยแหละนะครับมันจะได้มาได้รับมานะครับผม เป็นกรอบนะครับเป็นกรอบ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นคาราวานก่อนดีกว่าใครสงสัยก็ไปกดดูได้นะครับ ไป อืม นี่จะกดคูณสองดีไหมเนี่ยไม่คูณสองก็ได้ฮะเราเล่นดุงนาโยนสูงนะครับใครที่เล่นยิงมุมเก้าสิบไม่เป็นเนี่ยย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ มันจะมี คลิปของผมเนี่ยกดเข้าที่ช่องนะครับแล้วก็เข้าไปที่ playlist เนาะ อันนี้เจ็ดเก้านะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาองศาไปลบกับลมก็ได้นะฮะ เดาแรงยิงเอานะครับเบาๆหน่อย อ่าอาจจะไม่ถึงโอ้โหถ้าพลาดนี่จบเลยเนี่ย เออประมาณนั้นนะฮะ ก็คลิปของผมเนี่ยมันแยกไว้หลายอย่างนะครับระบบต่างๆนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับผมใครที่เล่นไม่เป็นเนาะมือใหม่นะฮะ ขอย้ำว่ามือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าหรือว่ามือกลางๆนะครับประมาณเวลห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไรก็ไปดูได้นะครับเพราะว่ามันมีด่านที่ผมลงไว้อยู่นะ เผื่อบางคนแบบ ลงเหมืองฟ้าอะไรที่ไหนไม่เป็นก็สามารถไปดูได้นะครับมีการยิงบอทด้วยนะฮะ ยิงยิงบอสเออไม่ใช่ยิงบอทนะครับบอสก็จะเป็นบอส บอสแห่งนรกนะครับผมที่มันต้องใช้มุมยิงกลับหลังอะไรประมาณนั้นก็มีนะครับมุมเก้าสิบก็มีเนาะ ลงด่านอื่นๆนะครับก็สามารถไปดูได้เนาะ หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็ประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับบวกลมอีกสี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะต้องเอาชัวร์ๆนะครับผมในการเล่น คาราวานนะครับ ถ้าเราพลาดแม้แต่นิด ก็จบเกมเลยนะครับผมได้คะแนนน้อยๆตามที่ได้โหเกือบพลาด ถ้ายิงไม่โดนก็พลาดได้เหมือนกันนะครับอันนี้แปดสิบห้า หนึ่ง สอง สาม คลิปมุมยิงเก้าสิบที่ผมได้ลงไปไว้ใน playlist นะครับก็ มันจะงงๆหน่อยนะแต่มันมี สามสี่ คลิปก็ลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนยิงไม่เป็นเนาะ คนที่ยิงไม่เป็นเลยเนี่ยควรจะต้องฝึกนะครับเพราะว่าถ้าคุณเลเวลสูงขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ wall กิลนะฮะ ได้ wall กิลเนี่ยแล้วเวลาเจอด่านที่มันมีสิ่งกีดขวางนะครับผมเราจะต้องใช้มุมเก้าสิบเพื่อยิงศัตรูเนาะ มันจะได้ได้เปรียบนะครับแล้วเวลายิงมุมเก้าสิบเนี่ย อาอาวุธเจาะหัวนะครับมันเจาะหัวของศัตรูเนี่ยนะครับเกมนี้นะมันแรงนะครับเผลอๆติดคีได้นะครับแล้วก็เวลาเรายิงมอนหรือทำอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ทำอะไรเวลาเรายิงมอนเนี่ยถ้าเรายิงโดนหัวก็ติดคีบ่อยนะครับ สังเกตเวลาไปลงไปตีมอนไปลงด่านไปทำอะไรเนี้ยนะฮะ เวลาเราไปลงด่านนะครับตีตีบอสลงด่านจัดทีมเดินทางไกลหรือตีอะไรก็ได้นะครับ ถ้าตีโดนหัว ขี้แตกบ่อยนะครับผม แปดเนาะอันนี้ แปดร้อยแปดสิบสองนี่ครับอันนี้ควรจะลบนะครับเอาองศามาลบกับลมเลยนะครับเป็นหนึ่งไปเลยเนาะ ตั้งองศาไว้ให้ จุด เท่าที่จุดอุกกาบาตอยู่นะครับเสร็จแล้วก็เอาลมเนี่ยมาลบกับองศาอีกทีนึงนะครับลม ศูนย์จุดเก้า นี่แนะนำให้ ให้เอาเป็นไอ้นี่เลยนะฮะ อันนี้สิบสี่อ่ะสิบสี่ก็เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ลบลมอีกสี่นะฮะ มันได้คะแนนเยอะนะครับลงตรงนี้ อย่าไปเล่นอันอื่นนะฮะ ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะฮะขอให้ยิงได้สักห้ารอบหกรอบอะไรก็ยังดีนะฮะนี่ครบละ เอ้ายังไม่ครบอีก สิบเจ็ดเลยเหรอวะ สิบเจ็ดเลยอ่ะ ลบลมอีกสองก็เป็นสิบแปด สิบเก้าพอดี โหโคตรไกลเลยฮะอันนี้ ถ้ายิงไม่โดนนี่จบเลยเนี่ย ผมอาจจะได้เก้า เก้าสิบ เก้าสิบกว่าคะแนนนะเพราะว่ามันมีอุกกาบาตลูกหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับลูกหนึ่งที่เรายิงไปเมื่อกี้นะฮะนี่เห็นป่ะได้เก้าสิบห้า ถ้าเรายิงมุมเก้าสิบหมดเลยเนี่ยอาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบคะแนนครับ ถ้าเรากดคูณสองเนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับผมก็มันไม่มันมันไม่คูณสองแบบเป็นสองร้อยอะไรอย่างงี้ให้เราเนาะ จะได้ได้แต้มเยอะๆนะครับไปแลกคะแนนเอ้ยไปแลกของนะครับในนี้นะฮะเจ็ดร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่นวันนี้หมดผมว่าถ้าเดาๆครับผมยิง ยิงผ่านแบบนี้นะครับ ตั๋วผมมีกี่ใบอ่ะ ตั๋วผมมีสิบ สิบหก สิบหกพันหกใช่ไหม เดาไปเลยพันหกนะครับพันหกบวกอีกเจ็ด เจ็ดพันหกอีกเจ็ด พันหกบวกเจ็ดพันหกเจ็ดแปดแปดแปดสองพันสามสองพันสอง เออไม่ถึงว่ะจะได้สัตว์ขี่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องกดคูณสองด้วยนะครับ อาจจะดีขึ้นนะแล้ววันนี้มีวอลกิลสำหรับกิลไหนบ้างนะครับวันนี้มีกิลมูน เอ็ม วี พี จูโน่นะฮะจูโน่นี่หืม ได้ข่าวว่า อ่าตัวละครของกิลเขานี่ก็พลังเยอะเหมือนกันนะนะครับ เอ็ม วี พี เนี่ยก็เมื่อก่อนผมเล่นตอนสองปีที่แล้วนี่ก็ ก็ก็มีกิลนี้นะแล้วก็กิลมูนนี่ก็มีนะฮะ Home the Sub อันนี้ก็เหมือนเคยเห็นอยู่นะฮะแต่ลิเวอร์พูลนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ส่วนกิลด้านขวานี่เป็นชูชัยนะฮะประมาณนั้น ด้านขวารีแลกนะครับผมด้านล่างขวามือเนาะ อันนี้แพนทอม แพนทอม เซิร์ฟไหนวะเนี่ยแล้วก็มีเพจนะครับผมสำหรับ อ่าเกมนี้นะครับมีเพจมีมีกลุ่มคุยนะฮะสามารถทักแชทผมเข้ามาแล้วผมดึงเข้ากลุ่มพูดคุยได้นะครับทุกกิลทุกเซิร์ฟนะครับผมเนาะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอย่าลืมมา การแข่งขันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดดูว่ามันกดเข้าได้เปล่าเพราะว่าไม่ได้เข้าเลยเมื่อคืนเสียใจจังเลยนะฮะแล้วดูคะแนนที่จะได้กันในวันนี้นี่ครับผม เยอะกว่าเดิมนะครับผมเยอะกว่าเดิม สุดยอด นี่นะครับมันก็บอกเลยว่าชื่อใครอะไรอะไรอะไรยังไงนะครับจะสู้กับใครยังไงนะฮะเซิร์ฟสี่สาม เจอเซิร์ฟ สามสิบสามโอ้โห เฮ้ยมีจูโน่ด้วยวะอ๋อไม่มีนะฮะ ซันนะครับโอ้โหกิวแต่ละกิวนี่ไม่คุ้นตาเลยนะครับผม ต้องประกาศศักดาซะแล้ว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาลงกันแล้วกันเนาะวันนี้ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะที่มาติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปตัวใหญ่บ้างนะครับเล่นตัวอื่นบ้างนะครับ พาไปลงด่านพาอะไรสอนเบี้ยวน้อยมือใหม่ๆนะครับผมจะลงคลิปสอน นะครับคนที่มีความรู้ก็สามารถมาช่วยคอมเมนต์อะไรได้นะครับหากผมพูดผิดตรงไหนเนาะก็นะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ฝากติดตามกันมาเยอะๆนะครับครบพันซ้ายครบพันนะครับครบพันติดตามก็จะไลฟ์สดนะครับผม โอเคนะครับผมใครมีข้อสงสัยมือใหม่นะฮะก็สาสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ